ทำไม เตะดึกแล้วกลัวเด็กผีจะง่วง ดูบอลไม่สนุก ดูบอลแล้วมันจะรู้สึกไม่ตื่นเต้น ไม่ได้นั่งกัดเล็บ ไม่ได้นั่งความดันขึ้นเบาหวานขึ้นกัน อย่างเงี้ยเหรอ ก็เลยต้องเล่นกันแบบสเปะสปะเละเทะ กว่าจะเอาชนะลูตันทาวได้หนึ่งประตูต่อสอง โอ้โห แล้วประเด็นคืออะไร ยิงประตูนำเขาตั้งแต่ห้าสิบวินาทีแรก แถมหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ประตูที่สอง นี่ถ้าเป็นทีมอื่นนะ พวกแบบลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอล หรือว่าอะไรที่เขาเกมรุกดีๆอ่ะ ครึ่งแรกเนี่ยลูตันนี่น่าจะโดนไปสัก สามสี่ ลูก แต่ดูแมนยูสิ นำสองลูก ไอ้ช่วงสิบห้านาที ไอ้ไอ้ช่วงสิบนาทีแรกอ่ะควรจะได้ สามศูนย์ ซะด้วยซ้ำ ไม่ได้ สังเงาะสังแงะ ยิ่งเล่นยิ่งแย่ ผ่านสิบห้านาทีไปเท่านั้นแหละ ก็เรียบร้อย เข้าอีรอบเดิม ลูตันก็ตามตีไข่แตกได้ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นลูตัน เล่นดีอยู่ฝั่งเดียวเลย นี่แอบสงสัยเหมือนกันนะ ว่าสรุปสุดท้ายเนี่ย ลูตันหรือแมนยูที่หนีตกชั้น กูถามจริง แล้วลูตันหรือแมนยูที่เป็นทีมใหญ่ กูถามจริง ทีมหนีตกชั้นเล่นเป็นทีมใหญ่เลย ส่วนทีมใหญ่ลุ้นพื้นที่ยุโรป เล่นเป็นทีมหนีตกชั้นเลย ทำอะไรกันถามจริง นะ แมนยูวันเนี้ย บอลรับส่ง จ่ายบอลกันเละเทะ ทำทรงจ่ายจังหวะเดียวกันเห็นหลายรอบแล้ว เวลาทำเกมรุก นี่เบิ้ลจังหวะเดียวโบ๊ะบะโบ๊ะบะสรุปสุดท้ายก็ไม่ตรง พอไม่ตรงเสียบอลทีไรนะ จะโดนทุกรอบ ถ้าไม่ได้คาเซมิโร่ถวายใบเหลืองไป ถ้าไม่ได้ไมนู มาช่วยเกมรับ ไม่ได้พวกเซนเตอร์อย่างวารานอย่างแม็กควาย อีแวนหรืออะไรก็ตาม ทำไง ฮะ คือเริ่มสงสัยแล้วนะว่า ตอนซ้อมเนี่ย ซ้อมใช่ไหม จ่ายบอลกันดีใช่ไหมตอนซ้อมอะ แต่พอเล่นจริงอะทำไมไม่ดีเหมือนซ้อม แล้วตั้งนานนมเนไม่เคยเห็นนะ เวลาเกมรุกแบบเล่นบอลจังหวะเดียวกันเยอะขนาดเนี้ย มาวันนี้ทำเก่งซะแล้ว ทำเท่ซะแล้ว สรุปสุดท้ายไม่ตรงจะโดนด้วย นะ แล้วโอกาสที่จะได้แบบ สามหนึ่ง เพียบเลย เยอะแยะมากมายเลย แต่ ก็ไปมุ่งกันหมด โดยเฉพาะแดนหน้า มุ่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แรดฟอร์ด กานาโช มุ่งเลย นะ ไอ้มาคัสแรดฟอร์ดเนี่ย มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เราก็ไม่ได้สงสัยอะไรมันมากหรอก มันก็มุ่งของมันไปนะ มีโอกาสยิงไปสองสามครั้ง เกือบทำประตูได้ แต่กานาโชวันเนี้ย ดูมุ่งแบบ มุ่งเลยอ่ะ มุ่งมั่นหน้าเลยอ่ะ แบบ โอ้โห มุ่งจริงๆ เลี้ยงเข้าไป เลี้ยงมันเข้าไป ล็อกมันเข้าไป ไม่เอาอะไรเลย จังหวะควรจ่าย ล็อกยิง จังหวะไม่ควรจ่ายควรไปต่อมึงปาดอะไรอะกานาโช หลายรอบเลยนะแล้วหลุดเดี่ยวไปขนาดนั้นนะหลุดตั้งแต่ครึ่งสนามมากานาโชถามจริง มีไอเดียที่ดีกว่านั้นไหม คือมันอ้างไม่ได้แล้วนะว่ามึงอายุยังน้อยเพราะอะไร มึงอายุน้อยแต่มึงติดทีมชาติ อาร์เจนตินาชุดใหญ่แล้วนะ มึงเป็นตัวหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะ ถือว่าเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วนะ มันอ้างอายุน้อยไม่ได้แล้วอะมันต้องมีการเรียนรู้แล้ว มันต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้ว ไม่ได้แบบ ไม่ได้เรียนรู้อะไรมามั่งเหรอก่อนหน้านี้ที่แบบมุ่งมุ่งล็อกล็อกแล้วมันยิงไม่ได้ พอเริ่มกลับมาจ่ายมันก็ดีขึ้น แล้วเกมนี้เป็นอะไร โอ้โหหลุดไปขนาดนั้นเออไม่ลองยิงสวนตัวเขาบ้างอะฮะปรึกษาดาร์วินนูนเยสไหมว่าเวลาหลุดเดี่ยวไปอะเขาเขายิงยังไงเห็นไหมเมื่อวานเขายิงชิปข้ามหัวไปเลย แล้วนี่น้องทำอะไร แตะหลบไปแล้ว ไม่ยิงล็อกอีกรอบหนึ่ง ไม่ยิงล็อกอีกรอบหนึ่งเสียบอล ปวดหัว จริงๆนะ อยากด่าหยาบกว่านี้ด้วย เออไม่เป็นไรเดี๋ยวทัวร์ลงกูอีก นะ โอ้โห วันนี้เอาอีกแล้วเกมรับช่วยชีวิตแมนยูเอาไว้อีกแล้ว นะ ครึ่งหลังพอไม่มีคาเซมิโร่ ไมนูเล่นเกมรับคนเดียว อาจจะมีแม็กทอมมีบูโน่มาช่วยบ้างแต่ก็ทำหน้าที่ได้ดี แบ็คทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นลุคชอดาโลหรือลินเดเลิฟก็สุดความสามารถ เซนเตอร์ไม่ต้องพูดถึงทั้งแม็กควายวารานจอห์นนี่อีแวน เก็บกินเรียบอาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ก็ช่วยสกัดเอาไว้ได้ แต่พอเกมรุกมีโอกาสแทนที่จะทำได้ แทนที่จะแบบ ทำให้เล่นสบายขึ้น กลับไปหมูหกกลับไม่คม กลับไปมุ่งเป็นเดอะมุ่งกันหมดเลยมันใช้ไม่ได้นะ เออมันใช้ไม่ได้นะแบบเนี้ย ตายห่าครับนะ สามคะแนนเด็กผีดีใจ แต่ถ้าเล่นทรงเนี้ย มันอดบ่นอดด่ากันไม่ได้หรอกนะเออ มันจะไม่ให้ด่ายังไงอะดูสภาพสิเล่นกันอะแล้วบูโน่นะวันนี้นะไม่เหมือนบูโน่ที่เคยเคยเคยเห็นเลยอะ ทำไมวันนี้ออกบอลได้สเปะสปะขนาดนั้นน่ะ บอลง่ายๆออกล้นออกเกินออกขาดหมดเลย จังหวะเพื่อนหักเข้ามาจากเส้นหลังยิงแป๊กหมดเลย อืม เกมลุกบูโน่ไม่เอาจริงวันนี้ เกมรับยังดีลงมาช่วยบ้าง แต่เกมรุกนี่ฝากฝังอะไรไม่ได้เลยนะ น่าหงุดหงิดอีกหนึ่งคน นอกนั้นก็ตามสภาพครับ ต้องปรบมือให้ลูตันด้วย ต้องชมลูตันด้วย โอ้โห เล่นดีจริงๆ สภาพเนี้ยมึงน่าจะขึ้นมาลุ้น top four แทนกูนะ ไม่น่าเป็นแมนยูเลยที่ลุ้นอยู่ โอ้โห งงมาก อ้าว เด็กผีอยากระบายอะไร คอมเมนต์เข้ามานะ นี่หลังเกมเลย เอาเลย ใส่ก่อนเลย ไม่ไหวจริงๆ ไปละ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์